สวัสดีครับ
พี่แต่งตัวน่ารักอ่ะ
ใช่ไหมใครๆก็พูดอย่างเงี้ย
ใช่
ใช่ไหม
พี่ โอ๊ย
<laughs>
นี่พี่ stream อยู่ปะเนี่ย
ฮะ
พี่ stream อยู่ปะเนี่ย
ไม่ได้ stream
ไม่เชื่อ
ถ้า stream อยู่จะว่าอะไรไหม
ไม่ว่าอะไร
อ่าอ่า <laughs> ไม่ได้ stream หรอกแต่ว่าอัดคลิปอยู่
สวัสดีค่ะ
อ่าอัดคลิปอยู่เดี๋ยวค่อยเอาไปตัดลง อ่าเอาไปลงได้ใช่ไหม
อ๋อ ลงได้หนูชอบเลยโซเชียล
อ่าอ่า จริงเหรอเราเป็น
จริง
influ ปะหรือว่า
โน
no แต่ว่าชอบโซเชียลหรือว่ายังไงนะ
หนูชอบเล่น TikTok เป็นชีวิตประจำวันพี่
อ๋อ
love อะหนูเต้นเนี่ย
เอ้ยเรามี TikTok ไหมใช่ไหมเต้นเหรอ
นี่หนูมี TikTok ใช่
อุ้ยเต้นเต้นไหมลงเต้นเหรอ
ก็มีนิดหน่อย
เฮ้ยนิดหน่อย
ไม่มีเยอะพี่ไม่มีเยอะ
อ๋อไม่มีเยอะเดี๋ยวเอาไว้ค่อยขอดีกว่า อี
ได้
ชื่ออะไรชื่ออะไรชื่ออะไร
ชื่อหนูเหรอ
ใช่ชื่อหนูค่ะ
หนูชื่อข้าวขวัญ
ข้าวขวัญ <laughs> ชื่อน่ารักชื่อน่ารักชื่อน่ารักดีชื่อน่ารัก
พี่ชื่ออะไร มันไม่แปลกเหรอหนูว่าแปลกนะ
อะไรนะ ไม่แปลกพี่ว่าไม่แปลกเลยพี่ว่าน่ารัก
แล้วพี่ชื่ออะไร
พี่ชื่อเวฟ
เวฟ
ใช่เวฟไมโครเวฟปะจ้า
เวฟ125มันได้ป่ะพี่
ได้เหมือนกันได้เหมือนกันชอบแรงๆเหรอ <laughs>
เขาแบบพี่ energy เยอะอะ
อ๋อใช่ก็มาคุยกับคนในนี้ไงคืออัดคลิปอยู่ไงมันก็ต้องแบบทำให้คนดูสนุกนิดนึง
อ๋อ
อะไรอย่างนี้อ่า
คือพี่เป็น
ใช่
influ เหรอเนี่ย
กำลังแบบเริ่มทำ
อ๋อเริ่มท
อืม กำลังเริ่มทำคิดเดี๋ยวหลังคุยเสร็จเดี๋ยวน้องลองแบบประเมินพี่หน่อยว่าพี่พอจะไปได้ไหมในทางนี้อะไรอย่างนี้
ำได้
อ่าอ่า อายุเท่าไหร่อ่ะพี่20
05เหรอ
2020หมายถึง05นี่คืออะไรนะคศหรือพศ
คอสอ คอสอ
อ่าใช่แล้ว
เอ้ยเราเป็นพี่เธอ
เราเป็น ข้าวขวัญ
เราสุดสี่
เป็นพี่เรา
ใช่
อ่าเท่าไหร่
04
โอ้ยปีเดียวเอง21ถูกไหม
ปีกำลังจะ21ยังไม่21เต็ม
อ่าก็หกก็รุ่นรุ่นเดียวกันแหละ เอ้ย <laughs> เออน่ารักจังเลยเว้ย <laughs> นี่อยู่บ้านเหรอ
ฮะ
อยู่บ้านเหรอ
หนูอยู่หอ
อ๋อเรียนไหนอ่ะ
เรียนธุรกิจบัณฑิตค่ะ
หุยอ๋อธุรกิจบัณฑิตอ๋อธุรกิจบัณฑิตอ่าอ่าอ่า
แล้วเวฟเรียนที่ไหน
น้องเรียนมรังสิตครับ
อุ้ยหนุ่มมอรังสิต
ใช่แล้ว
ใจร้ายทุกคน
เอ้ยไม่จริง
หนูเจอมากับตัว
<laughs>
แม่งทิ้งไปหมดเลยสองคนอะ
โอ้โห
ใส่ร้ายชิบหาย <chuckles> มอรังสิตโอ้โห
โอ้โหจบแล้วไอ้เหี้ยชื่อเสียง
แต่ว่าเดี๋ยวหนูจะไปดูซีนายเนี่ย
อ่า แล้วอยู่คนเดียวเหรออยู่หอ
ใช่แล้ว
โอ้ทำไมห้องกว้างจังเลยอ่ะ หอหรือคอนโดอ่ะ
หอ
โอ้เดือนเท่าไหร่อ่ะ
4,500
เฮ้ยถูกว่ะ
ใช่แต่ว่าค่าไฟแพงมาก
คืนนี้ คืนนี้อยู่4,000ตรงแถวมอรังสิตนั่นแหละมันเล็ก
แต่คือแถวนั้นมันค่าครองชีพมันสูงอยู่แล้วนี่ใช่ไหม
อ่าใช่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 
ดีนะเรียนแถวนี้
เออ
แถวนู้นเจอคนใจร้ายพอค่าครองชีพสูงอีก
<laughs> คนใจร้ายวะ
ใจร้ายเกิน
ข้าวขวัญ อืม ข้าวขวัญแสดงว่าตอนนี้ข้าวขวัญโสดอยู่เหรอ
ถูกต้องเพราะว่าเขาทิ้งหนูไงเด็กมอรังสิตอะ
มาพักใจน้องคนนี้ได้นะ ไอเราก็ชอบดูแลพี่สาวซะด้วยส
โอ้โหิ ชอบเลยคน energy ล้นๆนะเพราะหนูพูดไม่เก่ง
จริงปะ
จริง
อาจจะเข้ากันได้ดีก็ได้นะ <laughs>
ที่พูดมาก็มีเหตุผล
ใช่ไหม อ่า <laughs> เรียนสาขาอะไรอ่ะ
หนูเรียน บริหารการตลาด
โอ้โหบริหารการตลาดเลยเหรอ
ใช่
อุ้ยเก่งจังเลย
เออชิลมากหนูใช้ ChatGPT ทุกวัน คือถ้าเกิดว่าแบบมีเกียรตินิยมอะต้องเขียนว่าแบบหนูอะจบเพราะว่า ChatGPT อะ
เออ
จริง Gemini ด้วยใช่อีกอันหนึ่งโห
<laughs> อ่า อ่าอ่าอ่า โอเคมันเป็น AI ที่ช่วยเราได้ในยุคนี้เพราะว่าพี่เป็นโปรแกรมเมอร์พี่ก็ใช้มันเหมือนกัน
อ๋อ
ใช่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 
ถือว่าดีเราอะจบ
เลิศ
สิ่งนี้เนี่ยถ้าเกิดว่าหนูเรียนจบนะ
เลิศครับ
หนูจะเอาพวงมาลัยอะไปถวายคนสร้าง
<laughs> เฮ้ยมันมีระบบ donate อยู่ไม่ใช่เหรอก็ donate ให้มันไป
จริงเหรอ
เออ donate มีเปล่าไม่รู้จำไม่ได้แต่ว่าสมัครสมาชิกซับไอพรีเมียมอ่ะมีแน่ๆอันนั้นอ่ะ
อ๋อ <chuckles> น่าสนใจ
เออ เขาเรียกว่าช่วยสนับสนุน
ดีเลย
ขอ IG หน่อยได้ไหม
ได้ค่ะ
ไอ ฟอร์มาฟอร์เรามาไหมหรือว่า
นี่
โอเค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  IG นี่เปิดวาร์ปได้ใช่ไหม
เปิดได้เลย
อุ้ยขอบคุณครับขอส่องก่อนนะ ว้าว เลิศค่ะ
ผ่านไหม
อะไรนะ
ผ่าน
ผ่านผ่านผ่าน ผ่านไปถึงอะไรนะน่ารักเหรอหรือว่าอะไร
ผ่านไปเลยอ่า
เอ้ยผ่านน่ารักสวยเลยค่ะเฮ้ยไอ้หนุ่มมอรังสิตมันทิ้งหนูจะลงได้ยังไง
เขาไม่จริงใจไงพี่หนูมองสิทธิ์อ่ะ
โอ้โหแย่ว่ะเข้ามาแบบกะเอาอย่างเดียวเหรอ
เขาแค่เหงาอ่ะ
โอ้แย่อะ
พอเขาเจอคนอื่นเดี๋ยวเขาก็ไปแล้วเราเป็นทางผ่าน
โอ้ โอ้โห บังอาจมากใครบังอาจทิ้ง พี่ข้าวขวัญได้ลงคอ
หนูมองสิทธิ์ไหลจริงเทระบบมันหลายคนละ
เทสระบบวะ เห็นพี่ยืนยังอ่ะไม่ใช่พี่เห็นน้องยืนยัง
ยัง
ใช่หรอยังไม่เห็นหรอ เอ้ไง จริงปะ เออ อืม
ดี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 
ดีไหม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 ชอบไหมชอบไหมคืออย่างนี้ชอบไหมชอบไหม
ชอบเลย เราแต่งรู้สึกเหมือนแต่งตัวด้วยกันได้
เฮ้ยจริงเหรอมีไหมชุดอย่างนี้มีไหมชุดอย่างนี้
ไม่มี <laughs> แล้วเดี๋ยวหนูเรายืมเธอเอา
เฮ้ยได้เลยได้เลยได้เลยมีหลายชุดมากเลยนะ ดูอีกไหมมีอีกนะ
อยากเห็น
เออได้ได้รอแป๊บหนึ่งนะรอแป๊บหนึ่งเดี๋ยวเปลี่ยนให้ดูตรงนี้เลย รอแป๊บหนึ่งรอแป๊บหนึ่งนะรอแป๊บหนึ่งนะ
โอ้โหพี่นอน ไวมาก เออซื้อมาเพื่อการนี้โดยเฉพาะ
ซื้อโอเค
ซื้อมาเพื่อการนี้โดยเฉพาะ
ถูกต้องซื้อมาเพื่อการนี้โดยเฉพาะเลย
ถือว่าเป็นการลงทุนที่คุ้มค่ามาก
สุดยอด <laughs>
เยี่ยมมาก
เหนื่อยเหนื่อยชิบหาย
<laughs> Energy เยอะไงเราก็ต้องเหนื่อย
อืม ถูกต้องถูกต้องถูกต้อง
เออคือหนูแค่ยังไม่ได้กินข้าวเฉยมันก็เลยแบบว่าพูดไปเรื่อย
อ๋อไปกินไหมเดี๋ยวนั่งเฝ้าเลยนั่งเฝ้าเลย
มันอยู่ข้างล่างอะพี่หนูต้องลงไปซื้อ
ทำหน้าที่ ผัวเลยค่ะ
นี่คือเราแต่งกันแล้วเหรอ
อะไรนะ
เรายังไม่แต่งกันเลยนะ
เฮ้ยไม่เป็นไรพี่ไม่ถือหรอก
อือหือแต่ป๊าป๊าหนูถือ
<laughs> เราสั่งแก๊ปมาเหรอหรือว่าลงไปซื้อกิน
<laughs> อ่าต้องลงไปซื้อข้างล่างเพราะว่าข้าวข้างล่างมันอร่อยอ่ะ
อ๋อไปเลยเนี่ยนะเอากล้องไปเลยเอากล้องไป
วูน iPad ดิพี่เนี่ย
โอ้โหเอา iPad คุยกับพี่คุยกับน้องเหรอ โอ้โห ทำไมเราสวยจังเลยอะ
หนู ทำจมูก
จริงเหรอ เฮ้ยแต่ว่ามันก็ดูรวมๆก็คือสวยไง
แล้วก็เพิ่งถอดเหล็กมาด้วยก็เลยยิ้มหวานเลย
เฮ้ย แป๊บนึงนะข้างล่างมันยังใส่อยู่เหรอ
ใช่
อ๋อมันมีถอดเฉพาะข้างบนด้วยเหรอ
คือจริงๆอะหนูต้องไปเอารีเทนเนอร์ เมื่อวานที่เมื่อ2 วันที่แล้วแต่ว่าพอไปรับปุ๊บหนูใส่รีเทนเนอร์ไม่ได้ก็เลยพิมพ์ใหม่
แต่ทำไมใส่ไม่ได้เพราะว่าทิ้งไม่นานเนาะ
อืมก็คือเขาว่าพิมพ์รีเทนเนอร์ให้ตั้งแต่ มันจะอธิบายยาวนิดนึงนะ
ปกติอ่ะปกติท่านเนี่ยถอดเหล็กปุ๊บ1 สัปดาห์ใส่รีเทนเนอร์
คือว่าตอนแรกตอนเขาพิมพ์รีเทนเนอร์อ่ะเขาแค่เอาลวดออกแบบยังไม่ได้เอาเหล็กออกอ่ะ
อ่า
พอตอนเขาพิมพ์รีเทนเนอร์อ่ะเขาแบบ ดึงฟันให้ทั้งหมดให้มันชิดกันอ่ะ
อ่า
แล้วทีนี้ พอหมอเขา ดึงฟันใช่ไหมอีกเดือนหนึ่งอ่ะเขาใส่
อ่า อ่า
O-ring ให้แล้วพอใส่ O-ring ให้อ่ะฟันหน้าห่าง
อ่า อ่า
พอฟันหน้าห่างหมอก็เลยบอกว่าต้องเปลี่ยนเป็นดึง chain แค่สองซี่ข้างหน้า ก็เลยดึง chain แค่สองซี่ข้างหน้าแล้วแต่ว่าที่พิมพ์ฟันอะก็คือพิมพ์ฟันแบบว่าดึง chain ทั้งหมด ลองไอช่องแบบช่องฟันมันก็เลยแบบว่าไม่ตรงกันก็เลยอุดใช่แบบอุดปิดช่องว่างไอยช่องว่าง
อ่าอ่า
สองซี่ข้าง
แล้วทำไมเขาไม่ทำให้เสร็จก่อนพิมพ์นะ
ๆใช่ไหม
เออปกติเขาจะแบบ
คือเสียเวลาว่าก
จัดให้มันเสร็จทุกอย่างเลย เออแล้วก็พิมพ์เนี่ยระหว่างพิมพ์เนี่ยก็คือ มันจะถอดรอแล้วมันก็จะไม่เคลื่อนมาก
คืออันเนี้ย ถอดตั้งแต่อาทิตย์ที่แล้วแต่ว่าจะได้รีอีกทีหนึ่งวันที่14
โอ้โห
คือฟันจะล้มก่อน
3 สัปดาห์ โอ้โหฟันเคลื่อนพอดีคุณแม่
ฟันเคลื่อนแน่นอน
เออแล้วมันปวดมากนะเข้าใจเลยอะว่าแบบ
หมดถ้าเกิดกลับไปใส่ใช่ไหม
คือ คือนี่ขนาด ใส่มาปีกว่าแล้วถ้าสมมุติว่าถอดทิ้งเอาไว้อะสักวันสองวันอะแล้วกลับมาใส่อะมันยังปวดอยู่เลยนะจะบอกให้
โอ้โห
เออ แล้วนี่ขนาด ใหม่ๆที่เพิ่งถอดเหล็กทิ้งไป3 สัปดาห์ มันจะนรกขนาดไหนวะ
คือแบบหนูไม่เข้าใจว่าหมอเขาคิดอะไรของเขาอยู่
เออ
คือเซ็งมากเสียเวลาสุดๆแล้วคลินิกคือไม่ได้ใกล้เลย
ไม่เคยเห็นคนถอดเหล็ก ครึ่งเดียวอันนี้จริงๆนะ
รู้ป่าวว่าความรู้สึกเหมือนดัดแฟชั่นอะ
เออใช่ใช่ความรู้สึกเหมือนเอาสวยอะ ไม่ได้จัดจริงจัง
เหมือนดัดแฟชั่นอะ
ใช่ใช่
เราตลกมากอะ ดัดแค่ข้างล่าง แต่ข้างล่างก็ดัดเสือนะ
อ่าแล้ว
แต่ออก
แล้วเป็นนะเขาพิมพ์ลีนี่คือพิมพ์เฉพาะข้างบนเนาะ
พิมพ์ใหม่หมดเลยบนล่าง
พิมพ์บนล่างแต่ล่างก็ยังใส่เหล็กอยู่
ใช่ตอนเขาพิมพ์คือเขาแบบเขาถอดแค่ลวด แล้วก็พิมพ์ทั้งแพ็กเกจเลย
ฮะอย่างนั้นได้ด้วยเหรอจริงปะ
จริง
อ๋อมันทำกันอย่างนั้นได้ด้วยเหรอ
ใช่คือหนูเคยไปดูในคลิปมาเขาจะแบบ ค่อยๆเจีย ตรงแพ็กเกจออก
อ๋อ
ตอนเขา
อ๋อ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  เอออันนี้ความรู้ใหม่เพิ่งรู้เลย น่ารักค่ะน่ารักอย่ายิ้มเลย เลย จะไปกินข้าวยัง ได้เลย ฝาก ชื่อช่องเอาไว้
โอเค
ใน YouTube นะ ใน TikTok ก็มีแหละ แต่ว่าตัดใน YouTube เป็นหลัก
อันนี้ก็ stream อยู่นี่ เฮ้ยเดี๋ยวบอกอ่านคลิปเดียวสวัสดีค่ะ
<laughs> โอ้ย
ว่าหนูเมื่อวานหนูก็ไปเจอคนนึงแบบ
น่ารักอ่ะ น่ารักอ่ะน่ารักจริง
สวัสดีค่ะทุกคน
ทำปกคลิปกันทำปกคลิปกัน
ทำยังไง
ก็ค้างไว้เดี๋ยวพี่ไปแคป
โอเคนะ
ยังไงดีวะไม่มีท่าเลยวะกู น่ารักมากเลย <laughs> โอเค ขอบคุณครับน้องข้าวขวัญ
ใช่
ข้าวขวัญ ขอบคุณมาก เดี๋ยวพี่ตัดเสร็จแล้วไม่ตัดนี่หว่านี่มันไลฟ์อยู่นี่หว่า <laughs> ลืม คือก่อนหน้านี้ปกติจะอัดคลิป เออ อันเนี้ยไลฟ์วันแรกเลย
อ๋อ สู้ๆนะขอให้คนดูเยอะขึ้นทุกวันเลย
อุ้ย กราบขอบคุณมากๆจริงๆครับผม
เป็นกำลังใจให้ค่ะ
ขอบคุณครับ บ๊ายบาย <laughs> โอ้ น่ารักมากทุกคน